มาพบกับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้ว วันนี้เราจะมาวาดรูป Among Us กัน ก่อนอื่นก็ทำหัวกลมๆก่อน แล้วก็ทำแว่นตาเข้ามาแค่สองหนึ่งสองแล้วก็เข้ามาแค่บล็อกเดียว แล้วออกไปแค่สอง หนึ่งสองนะคะ แค่สองช่อง แล้วก็ทำยาวๆต่อมาเลย แล้วก็ทำขา ทำขา ทำขาให้มันเท่ากันนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ นี่ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้หรือด้านนี้ก็ได้ แต่ขอเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ละกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนข้างหลังก็นับตั้งแต่ตรงนี้เลย จนมาถึงตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นมงกุฎของน้อง ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีแรงเงาด้วย แค่นี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพลงซ่าหมาแสบด้วยนะคะ บ๊ายบาย